Hate Plague หรือ Magnet Plague เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อโรคในรูปแบบของผงสปอร์สีแดง ที่สามารถติดต่อได้กับสิ่งมีชีวิตเกือบทุกประเภททั้งออร์แกนิกส์และสิ่งมีชีวิตฐานโลหะ อีกทั้งยังติดต่อกันได้เพียงการสัมผัส ผู้ติดเชื้อจะมีออร่าสีแดงหุ้มทั้งตัว และจะโจมตีใส่ทุกสิ่งรอบข้างอย่างไร้สติเพื่อแพร่เชื้อนี้ต่อไปเรื่อยๆ เชื้อนี้เคยแพร่ระบาดในกาแล็กซี่เมื่อนานแสนนานมาแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้วิธีการรักษา มีแต่เพียงการใช้ภูมิปัญญาในการกักเก็บไว้เท่านั้น แต่ก็ไม่มีใครมีภูมิปัญญามากพอในการกำจัดให้มันหมดสิ้นไปได้ ยกเว้นภูมิปัญญาที่สั่งสมไว้ใน Matrix of Leadership ที่สามารถลบล้างเชื้อบ้านี่ได้หมดสิ้นทั้งกาแล็กซี่ แลกกับการใช้พลังงานทั้งหมด Hate Plague ยังถูกอ้างอิงไปใช้ในหลายเวอร์ชันซึ่งก็มีฤทธิ์และวิธีแก้ไขแตกต่างกันไป เช่นในภาค Earth Spark ก็ถูกนำมาพูดถึงโดยพวกควินเทสซานซึ่งได้นำเชื้อบ้านี้แฝงไปกับมนุษย์ เพื่อนำไปแพร่เชื้อให้กับพวก Transformers อีกที แต่เชื้อบ้าเวอร์ชันนี้กลับไม่ส่งผลกับมนุษย์และพวกเทอราน แถมรักษาได้ง่ายมากเพียงแค่สัมผัสความเย็น